เอาละครับผมกล่าวสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมจอห์นเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่เลยครับเพชรยนต์ของเรานี่เองนะครับผมมาแนะนำนะครับรถตู้เข้าใหม่ 3 คันนะครับสำหรับรถตู้ที่กำลังสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะครับผมวันนี้เรามีเข้ามาแล้วนะครับ3คันเป็นรุ่น 3.0 Commuter เป็นตัวปี 2017 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้เป็นเบาะ 3 แถวนะครับเป็นรถสำนักงานนะครับจากกรมสาธารณสุขได้มา 3 คันไมล์น้อยๆเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่ารถนี้เนี่ยเราได้รถมาสวยมากกริปมากๆนะครับแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้รถตู้ขายดีจริงๆนะครับผมใครกำลังมองหาอยู่นะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเลย เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ Toyota Commuter 3.0 กันแล้วนะครับผมเป็นรุ่น 2017 นะเกียร์ธรรมดานะครับสีบรอนซ์เงินนะครับผมอันนี้จะพาลูกค้าเนี่ยเดินไล่ดูเลยทั้ง 3 คันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างภายนอกภายในนะครับคันนี้ทั้ง 3 คันเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะครับจากกรมสาธารณสุขนะครับผมต้องบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยนะครับของเขามีการ maintenance ผ่านศูนย์นะครับตลอดการใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะครับรอบการเช็คระยะต่างๆเขาก็จะมีการ maintenance นะครับผ่านศูนย์บริการนะครับทั้ง 3 คันนี้สวยเดิมทุกคันนะครับเลขไมล์เดิมทุกคันนะครับเช็คผ่านศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมและข้อดีของรถหน่วยงานนะครับก็คือในการใช้งานเนี่ยก็ไม่ต่างจากรถส่วนบุคคลเลยนะครับเพราะจะออกไปใช้ได้แต่ละครั้งเนี่ยต้องมีการทำเบิกเซ็นเบิกรอคนนู้นคนนี้เซ็นแต่ละทีเนี่ยฮะต้องบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยนะครับก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยลูกค้าที่ได้เป็นเจ้าของต่อก็ต้องบอกว่าออกไปเนี่ยได้รถแบบกิ๊บๆไปใช้งานเลยนะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณลูกค้านะฮะมาไล่ดูทั้ง3คันนี้เลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับภายนอกภายในนะครับเริ่มกันที่คันนี้เลยคันแรกของเรานะครับนี่คันแรกของเรานะครับเปิดมานะครับในโฉมปี 17 เนี่ยก็จะโมเดลเดียวกันหมดเลยนะ3ตัวเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ต่างอะไรกันมากเนี่ยตัวนี้พวงมาลัย multifunction ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับรถตู้เขาเน้นใช้งานอยู่แล้วนะครับผมผมจะให้ดูสภาพเบาะแล้วก็โดยรวมแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นที่นั่ง3แถวนะครับเป็นที่นั่ง3แถวหลังคาต่างๆเนี่ยเห็นไหมฮะกริปนะครับผมกริปเลยนะครับจะไม่ต่างจากรถที่ได้มาก่อนนี้หน้านี้เลยนะครับแต่ว่าหมดไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราได้มา30กว่าคันตอนนี้หมดแล้วครับเกลี้ยงเลยเพิ่งได้มาใหม่นะครับนี่ ให้ดูแถวนี้ด้วยนะครับผมเปิดให้ลูกค้าเห็นชัดๆไปเลย นี่เห็นไหมครับเป็นเบาะหนังที่นั่ง3แถวนะครับผมหลังคานะครับยังดูกริปไม่มีคราบสกปรกใดๆนะครับเนี่ยดูสภาพแบบเนี่ยตรงแบบตัวนี้เห็นไหมฮะ ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับไม่มีรอยช้ำรอยขาดรอยย่นอะไรเลยนะครับผมรถคันนี้เดิมๆนะครับเดิมๆไม่เคยมีประวัติการชนหนักนะครับหรือว่าประวัติการย้อมแมวจมน้ำไม่มีแน่นอน 100% นะครับทั้ง3คันเลยนะครับอันนี้ก็คันแรกนะครับทั้ง3คันเนี่ยก็ราคาตั้งขายเนี่ยจะอยู่ที่ 759,000 บาทนะครับทุกคันเลยนะเนี่ย3คันเนี้ยนะครับอย่างคันนี้เลขไมล์จะอยู่ประมาณ 160,000นะครับผมแสนกลางๆนะครับ 160,000 ไมล์รถตู้เนี่ยถ้าปี 17 ไมล์ไม่แตะ 200,000 เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากๆเลยนะฮะเนี่ยคันมาดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าไปคันนี้ดูก็ได้ครับมันตัวเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเปิดท้ายให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ นี่เปิดท้ายมาปุ๊บ เห็นไหมครับ ดูพื้นต่างๆยังดูกริปอยู่เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยหักอะไรเลยนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับ คันนี้เดิมยิ่งกว่าเดิมนะครับถ้ารถไม่เดิมเราไม่เล่นเอามาขายนะครับผมเสียชื่อเปล่าๆนะฮะเราเน้นรถเดิมๆนะครับเนี่ยพาดูมุมนี้ด้วยนะครับเป็นไงครับ ดูกว้างขวางนะครับผมสภาพโดยรวมภายในดูดีมากๆนะครับใครจะออกไปทำ VIP ก็โอ้โหโอเคเลยอ่ะเนี่ยโอเคเลยนะครับสภาพดีมากนะครับม่านต่างๆมีให้หมดแล้วนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานในการดูแลรักษาของเขาก็ค่อนข้างจะ ละเอียดนะครับผมค่อนข้างจะดูดีเลยแหละนะครับ ดูคันนี้ด้วยคันนี้ล็อกเดี๋ยวเราไปเปิดข้างหน้าได้นะครับ นี่พาไล่ดูเลยนะครับลูกค้าจะได้เห็นภาพกันไปเลยนะครับผม เอากุญแจมาแล้วนี่กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับผม กดปลดล็อกปึ๊กเปิดดูเลยนะครับ นี่ นะครับสภาพโดยรวมดูดีมากนะครับให้ดูเบาะนะครับ ไม่มีย่นไม่มียับเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยแถวคอนโซลหน้าก็เนี่ยเบาะตรงนี้ก็ยังดูดีอยู่นะครับผม สภาพโดยรวมกริบมากโอ้โหภายในดูหอมมากนะมาดูเขาพ่นน้ำยาอะไร นะครับนะขึ้นมาเลยนี่มุมมองก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เบาะก็สภาพดีมากนะครับไม่มีย่นไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยครับรถที่เป็นรถหน่วยงานเนี่ยมันก็จะสภาพประมาณนี้ครับลูกค้าก็คือมันจะกริบๆเลยอะนะครับพร้อมใช้งานได้เลยออกไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่เอาจริงเนี่ยผมแค่ที่ได้ไปเนี่ยผมแค่ล้างเนี่ย ก็สวยแล้วนะแต่ว่าเราจะมีการปรับสภาพให้ใหม่นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางที่ใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับผมนี่กริบๆเลยแบบนี้เลย นะครับเนี่ยเรายังมีป้ายติดอยู่ตรงหน้ารถอยู่เลยนะครับผม นี่ เป็นกรมอนามัยนะครับผมกระทรวงสาธารณสุขนะครับนี่ให้ดูเลยว่ารถมาจากไหนคือเราขายกันแบบโปร่งใสนะครับผมมาจากไหนก็บอกว่ามาจากนั้นนะครับผมแต่รถหน่วยงานอย่างเงี้ยกรมสาธารณสุขเนี่ยโอ้โหนานๆนี่เราจะได้สักคันนะเพราะว่าอันนี้มันถึงรอบปลดระวางพอดีนะครับเราก็เลยได้มานะครับผมเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ประมาณ100,000นะครับ100,000คันนี้ก็อยู่ประมาณ100,000แล้วก็มี140,000 160,000อะไรเงี้ยก็เรียงไปนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เท่าๆกันนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับดูมุมกว้างๆดีกว่านี่ ประมาณนี้นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะ3คันนี้นะครับยังไม่ติดจองนะครับณวันนี้นะยังไม่ติดจองนะครับราคาตั้งขาย 749,000 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยสุดเลยคันนี้เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณ 90,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดครับแต่ว่าคันนี้จะอยู่ที่ 759,000 บาทนะครับก็เลทก็ประมาณนี้นะครับผมหากสนใจก็ติดต่อกรพยนต์ที่เบอร์โทร 080-252-2670 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแคปหน้าจอนะครับทะเบียนรถคันที่ลูกค้าสนใจได้เลยที่ผมจะถ่ายมุมกว้างให้เห็นทะเบียนทั้ง 3 คันเลยนะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อมาจับจองกันได้เลยนะครับรถตู้เนี่ยถ้าเห็นแล้วถ้าชอบใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่รีบจับรีบจองเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเป็นกระแสเลยนะครับรถตู้หายากจริง ๆ นะครับ และยิ่งบริษัททัวร์ต่างๆ ก็เริ่มมาเปิดให้บริการกันแล้วด้วยนะครับ ผมเปิดประเทศกันแล้วนะครับรถตู้ก็เป็นอีกหนึ่งรถนะครับที่ใช้ทำมาหากินวิ่งทัวร์ต่างๆเนี่ยได้เลยได้ดีมากๆด้วยนะครับผมและยิ่งได้รถที่สภาพกิ๊บๆแบบนี้ไปใช้งานนะผมบอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่ซื้อรถกับกรเพชรยนต์นะครับ3คันนี้เกินแบบต้องบอกว่าสภาพแบบกิ๊บแบบเกินราคาเลยดีกว่านะครับผมกิ๊บเกินราคาเลยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ 080-252-2670 นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กรเพชรยนต์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับสนใจก็แคปหน้าจอมาจับจองกันได้เลยนะครับ add ไลน์มาเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ